เหมือนเดิมไหม
ยื
ไปเข้าไปเลย
จริงเหรอ
เข้าไปเลย
ตั้งแต่หนูโตแล้วแม่ ตั้งแต่หนูโตเลยวันนี้
อืม
เข้าไปเลย
โตทุกวันเลยเหรอ โตทุกวันเหรอทำไง เอาดีๆมานี่ก่อน มานี่สิ
เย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  เยเห็นไหมมัน มันเยเห็นไหม
เขาบอกว่า
ต้องอัปเดตไง
อ้าว อัปเดตอะไร เขาบอกว่ามันอะไรไม่รู้ รับทราบ
มันไม่ได้อ่ะ
ก็มันไม่ได้เพราะว่า
มัน มันต้องอัปเดตไงบ้า
รู้แล้ว
แล้วเกมนี้อัปเดตเหมือนเดิมไหม
ก็จะรู้ไหมล่ะ
ทำไม ทำไมมัน ตายแล้ว
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วทำยังไงครับ
แล้วก็เอา แล้วก็เล่นเกมคันนี้ไปก่อนแล้วกัน
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
จริงๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เราจะเอาอะไร
เอาเอาอะไร
อะไรคิดไม่ออก
คิดไม่ออกอีกแล้ว
งั้นหนู
เอาอะไร หืม
จะ
มาหาเอาแม่ก่อนมาลูก
แม่จะเอา
เอาอะไรดีนะ
จะเอา จะเอา
เอาอะไรดี
เอา
เอาอะไรดีคะ
เอา เอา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 
ห่วย
มาหาเอาให้
คิดมาก
เอา
แม่ก่อน
เกินไปละ
เอา
มา
เอา
คิดเกินไปละ
หาเอาให้แม่ก่อนมา
เอา นี้
อุตส่าห์
เอาอะไรนะคะ
เอาวันนี้
มาหาหาแม่ก่อนมา
ไหนป้าดูดิ อ่ะ
เนี่ยจะเอาอันนี้
อ่ะ
เนี่ยหนูมันต้องเอาเลยแต่ก็ปล่อยอัปเดตไปเลย
ดูดิ โอเค
อ๋อต้องอันนี้
จ๋ามาก
อีกเหรอ อ่ะแค่นี้ง่ายๆ easy
บิซี่เหรอ ไหนเขาดูหน่อย โอ้โห มันไม่เหมือนไอโฟนนะมันจะได้ซูมได้เนาะ โอเค เข้าใจ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีก่อนครับ
บ๊ายบา ย
bye bye ก่อนสิ
บ๊ายบายกด
จบข่าว กดไลค์ด้วยนะครับ บอกดิ
กดไลค์ด้วยครับ
โอเค แค่นี้นะ
แค่นี้นะ
โอเค